สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้บ่าวตาสิพาพี่น้อง มาเบิ่งคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่นะครับเป็น Yamaha รุ่น PSR E363 สภาพงามนางฟ้าเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาอยู่ตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มมากนะครับ แทบสิได้เป็นมือหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อสิ่งที่พี่น้องสิได้นะครับก็สิมีนะครับตัวคีย์บอร์ดอะแดปเตอร์แล้วก็กล่องคู่มือนะครับมีกล่องให้แล้วก็มีคู่มือเป็นเล่มเลยนะครับเป็นเล่มของ YAMAHA PSR E363 ให้นะครับตัวนี้ สภาพงามแห้งนะครับตัวนี้ บ่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับสภาพนางฟ้าเลยเด้อพี่น้องเอ้า <laughs> สภาพนางฟ้าเลยพี่น้อง ราคา 7,900 รวมส่งนะครับราคา 7,900 รวมส่งผู้ใดหาอยู่นะครับฝ่าๆเลยเด้อพี่น้องเด้อสภาพงามแห้งหลายนะครับ ซื้อมือสองสำได้มือหนึ่งนะครับตัวนี้ เพิ่งภาพโดยรวมมุมสูงนะครับ สภาพงามแห้งครับตัวนี้ พี่น้องบ่ต้องย้านว่ามันจะเสียจะพังง่ายเพราะว่ามันสภาพใหม่แห้งมากมายนะครับตัวนี้ โดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพายางเบิ่งรอบเครื่อง ประมาณนี้นะครับ บ่ตาพายางเบิ่งรอบเครื่องแล้วสิกดลิมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตัวนี้สามารถลงจังหวะไทยได้นะครับเป็นจังหวะไทยต่อเนื่องได้เด้อพี่น้องเด้อ มีช่องเสียบพอร์ต USB นะครับตัวนี้ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์สามารถต่อพ่วงคาราโอเกะได้นะครับต่อเชื่อมโปรแกรมคาราโอเกะนะครับหรือว่าเล่น MIDI คาราโอเกะ แบบตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น sound MIDI คาราโอเกะนะครับบ่าวต้าลงให้นะครับ เป็น sound MIDI คาราโอเกะพี่น้องก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดจังหวะก่อนนะครับ แล้วเปิด เสียงให้พี่น้องกดลิมให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่ามีบอร์ดมีบ่ดังบอนะครับ ริมแน่นๆครับตัวนี้ บ่มีพิษเบ็ดนะครับบ่มีตัวโยกเสียง ราคา 7,900 รวมส่งพี่น้องฟังบ่ผิดสภาพแทบจะเป็นนางฟ้ามือหนึ่งนะครับ งามๆเลยนะครับ หากพี่น้องอยู่ใกล้เขตบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเข้ามาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามาเทศเข้ามาลองเสียงได้บ่มักก็บ่เป็นหยังเข้ามาเล่นนำก็ได้นะครับบ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเอามาลองเปิดเบิ่งนะครับมันมีจังหวะหยังแน่นะครับ ตัวนี้พี่น้องได้ยินเป็นจังหวะอัดสดนะครับจะเสียงสดๆ ประมาณนี้เลยผ่านลำโพงของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เลยนะครับ ปิดเบสไว้นะครับ ตัวนี้ปิดเบส เปิดเบส สโลว์กลองครับ ลองเปลี่ยนจังหวะใหม่เบิ่งนะครับ เป็นจังหวะรำวงนะครับ สโลว์กลองครับ ตัวนี้ฟังเสียงบ่าวตายังบ่ทันได้แต่งเสียงนะครับบ่ทันได้แต่งเสียงให้พี่น้องฟังจังหวะนะครับ หมอลำนะครับ ตัวน้อยๆเสียงดีๆนะครับตัวนี้ นะครับผู้ใดหาอยู่น้ำหนักเบาประมาณ 4-5 กิโล เบิ่งภาพมุมสูงตัวน้อยเสียงดีนะครับ แบกง่ายถือง่ายเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้น้ำหนักเบาครับ ต่อด้วยสามชาครับ ต่อด้วยสองใหม่นะครับ ฟังไปเรื่อยๆครับ ฟังหมอลำอีกจังหวะครับ มาลองฟังเกินลงศูนย์นะครับ ลองฟังต่อไป สามช่าอีกนะครับ สภาพเครื่องงามๆนะครับสามารถเล่นจังหวะต่อเนื่องได้นะครับ มาฟังจังหวะต่อไปครับ เป็นเซิร์งนะครับ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อนะครับหากสนใจก็โทรมา 0841289773 นะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามสภาพเครื่องงามๆราคา 7900 รวมส่งนะครับสิ่งที่พี่น้องก็สิได้นะครับทวนเด้อพี่น้องเด้อมีตัวจังหวะมีคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ของรุ่น YAMAHA นะครับแล้วก็เป็นกล่องแล้วก็มีเล่มคู่มือให้นะครับงามๆนะครับครบเสร็จเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หมอลำนะครับ ตอนนี้บ่าวต้าบ่ทันได้แต่งเสียงใส่นะครับตอนนี้บ่าวต้าบ่ทันได้แต่งเสียงให้พี่น้องนะครับ กับประมาณนี้นะครับสภาพเครื่องงามๆผู้ใดหาอยู่กับโทรมาโหลดนะครับ บ่ต้องเกรงใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงหรือว่าพี่น้องทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับทั้งเพจ Facebook เพจ Facebook ก็คือว่าบ่าวต้าพ่อลูกสาม ซื้อคือกันกับช่อง YouTube นะครับ หรือว่าพี่น้องสิค้านทัก ขี้ข้านโทรก็แอดไลน์มาก็ได้นะครับ ID ไลน์ของบ่าวต้าก็คือ 0841289773 ID ไลน์กับเบอร์โทรอันเดียวกัน เพจกับช่อง YouTube ซื้อคือกันนะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับคลิปนี้บ่าวต้ากสิขอไว้ส่ำนี้เนาะสวัสดีครับผม